ตอนนี้ ใช้ลอกดึงบ้าน เดินหน้านะคะ
วันหนึ่งวะ วันหนึ่งวะเอ้ยวันหนึ่ง
ตั้งมัน
วันหนึ่ง
ไอ้คู่สอบไปซะนะ บอก เออ นั่นคือ จอดแค่
ไอ้คุ้มสอบว่าคือมือเนาะ โอ้มันแหงปากกัน
เล็กตุกแล้วนะเล็กเทด้วยดิ เล็กเองง่ายด้วย
ดึงเร็ว
ไปไปไป แห้งแห้ง
วิธีการ เคลื่อนย้ายบ้าน เลื่อนมาด้านหน้า ใช้ลอกดึง
แหวนเบิดตวงอ่ะ ไม่มาซักเบาตัวนี้ ซักเบายืนแหนที่ว่าคน ที่ไว้ตรงฟ้าเนี่ย
มามามา โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคุณเดี๋ยว
โอ้ตอนนี้เก็บมือ
พูดไป
แหงดีเลย
โอ้ยมันเหยียบนี่ทุกคน